โอเคครับทุกคนก็กลับมาต่อนะครับสำหรับยอดนักซิ่งโดย EP นี้เนี่ยก็จะเป็น EP ที่ 69 นะครับ พี่เพิ่มรู้สึกว่าบ้านในยอดนักซิ่งเนี่ยตรงบริเวณลานจอดฮอเนี่ยมันว่างมาหลายปีแล้วนะครับผมทุกคนนะมันไม่มีฮอไม่มีอะไรมาจอดเลยนะครับตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเราเนี่ย EP เนี่ยเราจะไปทำการซื้อฮอกันเว้ย แต่เดี๋ยวก่อนเจ้าเก่าเจ้าประจำครับผมทุกคนในช้างมันมาตกปลาบนบกอีกแล้วโฮส่วนอดัมก็ถือไม้กอล์ฟนะครับทุกคนสงสัยมันเห็นสนามหญ้านะมันก็อยากแบบว่าตีกอล์ฟอะไรเงี้ย มันมีโรงพยาบาลไหนรักษาสองคนที่ได้บ้างวะโหนับวันยิ่งหนักนะครับทุกคนดู ล่าสุดก็คืออดัมมันส่องไฟฉายเล่นนะครับตอนนี้มันตอนกลางวันนะเว้ย พี่ว่าเราไปซื้อฮอดีกว่าทุกคนนะยานพาหนะที่เราจะใช้ขับไปซื้อเนี่ยก็คือเรือลำนี้เอาทุกคนเป็นเรือประมงนะครับเอาไว้หาปลาอะไรเงี้ยอ้าวตกน้ำอีกโหอะไรวะ เรือก็มาจอดน้ำตื้นเหลือเกินนะโหหักขวาเต็มกำลังเอาทุกคน ไอ้สามคนนั้นก็มีที่นั่งมันไม่นั่งนะครับมันไปอยู่ข้างบนหลังคานะไม่เป็นไรน้องไปเดี๋ยวเดินทางไปที่สนามบินกันเลยดีกว่าทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินละเดี๋ยวลำดับถัดไปเดี๋ยวเพื่อจะขึ้นไปดูนะผมว่ามีฮออะไรมาขายเราบ้าง ไปพวกเราอ๋อทางเข้าดีๆไม่ชอบครับผมนะเรามาเข้าทางทะเลอะไรอย่างเงี้ย วิ่งตามพี่มาเลยน้อง เฮ้ยพี่เบิร์ดก็ตื่นเต้นแบบว่าจะมีฮออะไรมาขายพี่บ้างนะ อยากได้ฮอแบบว่าเฟี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปลูกเพ่นั่งไงครับทุกคนด้านหน้าของเรา แต่พี่เพิ่มก็ต้องบอกเลยนะครับว่าราคาของเฮลิคอปเตอร์แต่ละลำเนี่ยมันไม่ได้ถูกๆแน่นอนนะครับน้องๆดูแต่ดูนี่มีกี่ลำ ดูจากสายตาคร่าวๆเนี่ยน่าจะมีประมาณ6ลำเลยนะครับและดำมันมายืนขวางทางพี่เพื่อคนจะมาดูเฮลิคอปเตอร์ ลำที่2เนี่ยเหมือนจะเป็นเฮลิคอปเตอร์มาจากอนาคตเลยว่ะทุกคนโอ้โหอดัมมายืนขวางทางอีกแล้ว สงสัยอยากบีซีเด้อแต่ลำที่2นี่สวยจริงครับทุกคนนะด้านบนมีปืนซะด้วยเอาไว้ป้องกันศัตรูเวลามาบุกรุกบ้านเราอะไรเงี้ย ลำที่3ก็จะเป็นโว้ลำที่3นี่ดูแบบว่าคล้ายๆกับแบทแมนหรือเปล่าขออนุญาตขึ้นไปดูด้านบนครับผมทุกคนนี่ไง ลำที่3นี่ไม่น่าจะใช่หอแล้วนะ <laughs> ดูเหมือนจะเป็นเครื่องบินยานรบหรือเปล่านะครับผมโอเคและด้านนี้ก็มีไอลิงอีกละแม่งมาทุก EP เลยปะเนี่ย ไม่ผิดแน่นอนครับผมทุกคนยานเกาะลำนี้เนี่ยเป็นของแบทแมนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีโลโก้แบทแมนอยู่แค่ถ้าน้องคนไหนชอบแบทแมนนี่พี่ว่าต้องเลือกลำนี้แน่เลย เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆเนี่ยช่วยกันเลือกด้วยครับผมว่าจะซื้อลำไหนดี
Okay.
มันเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับมันลอยได้อะเฮ้ย รู้สึกว่ายานเกาะลำนี้เนี่ยน่าจะมาจากเรื่องโดรนนะถ้าน้องคนไหนเคยดูเนี่ยน่าจะจำได้นะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้เลย ลำต่อไปเชโดน้องๆดูนี่มันฮอในหนังอวตารชัดๆเข้าทุกคนหูย ก็ต้องบอกเลยว่ากระแสอวตารในช่วงนี้เนี่ยมาแรงมากเลยนะครับผมน้องๆคนไหนไปดูแล้วบ้างถ้าไปดูแล้วคอมเมนต์บอกพี่เพิ่มหน่อยแต่อย่า spoil นะ ลำต่อไปก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์เก็บใบพัดได้นะครับผมนะลำเริ่มเทิมเลย ส่วนคนที่มาขายฮอเราเนี่ยก็จะเป็นชุดพี่หุ่นเชิดสีฟ้านะผมนะแล้วก็เป็นชุด แฟนพี่หมวกเอฟนะโอ้โห สองคนนี้ดูรวยจัด เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนเรามาลอง test ได้ลองขับกันเลยละกันนะครับเดี๋ยวเพิ่มจะเริ่มจากลำแรกเลยนะนี่ถ้าน้องคนไหนชอบฮอลำที่1เนี่ยก็บอกพี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ EP ต่อไป ตอนนี้ก็ทำการสตาร์ทเครื่องเราทุกคนลำดับถัดไปก็ทำการบินขึ้นไปเลยนี่ไงโอ้โห พี่เพิ่มรู้แล้วทำไมเขาจัดอันดับว่าให้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับก็คือมันบินขึ้นในแนวตรงได้นั่นเอง ภายในนี้ก็คือเฮลิคอปเตอร์เลยนะทุกคนนะมันจะเป็นก้านจับนะครับนี่โยกเล่นได้นะ โยกเล่นได้ว่ะโอ้โหฮอพี่นี่แบบว่าสุดยอดจริงๆทำการเก็บล้อ โอเค เดี๋ยวเพิ่มจะซิ่งลำนี้ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะรู้สึกว่ามันจะทำการหักใบพัดไปด้านหน้าได้นะครับนี่ไง เวลาแบบว่าบินเร็วๆอะไรเงี้ยเฮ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 ้ยสูญเสียความสูงไอ้น้อง ดูดิ จัดว่าสวยงามเลยนะครับผมทุกคนนะ ขนาดใบพัดนี่แบบว่าโคตรจะใหญ่นะครับ อุ้ยใช้ได้เลยว่า โอ้ถ้าเราได้ลำนี้ไปจอดที่บ้านนี่มันจะหล่อเท่ขนาดไหนน้องเลี้ยวแป๊บเลี้ยวแป๊บ เฮ้ย ความเร็วนี่ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้นะครับผม โอเค แต่พี่ชอบอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถบินในแนวดิ่งได้นี่แหละนะ เวลาบินขึ้นบินลงนี่ไม่มีปัญหาผมทำการปรับใบพัด นี่ไงนะ อ่ะ แค่นี้เราก็สามารถลงจอดที่ไหนก็ได้นะครับ โอ้ จัดว่าเฟี้ยวเลยว่ะมี2ใบพัดอะคิดเอาละกัน ส่วนที่พี่ชอบมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคันโยกอันนี้นะผมนะเวลาโยกแล้วแบบว่าเหมือนเราเล่นรถบัมป์อะไรเงี้ยใช่ไหมน้องโมโค โอเค จอดแป๊บทุกคน ลำนี้พิเศษมากนะผมนะสามารถเก็บล้อได้ด้วย โอเค จอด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 แหมต้องใช้ skill นักบินอีกแล้ว ใจเย็นพี่อดัมหลบไปดิโอเค <laughs> เฮ้ยตายไหมวะน่ะโอ้ทับคออดัมหักเลยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอดัมไม่ตายว่ะ โอ้โหอดัมเราฝึกมาดีครับผมนะคานออกมาน้องคานออกมา พี่ขอโทษที ลำต่อไปครับทุกคนฮอจากแบบว่าโลกอนาคตนะครับน่าจะมาจากเรื่องโดรนนะฮอลำนี้เนี่ยนะ แบบว่ามันเป็นกลมๆอย่างเงี้ยใช่เลยครับผมอ่ะ รอบนี้อดัมขึ้นกับพี่นะครับผมเฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันสามารถแบบว่าหมุนได้หรออู้ เจ๋งจ้าห้องคนขับหมุนได้360องศาทุกคนนะโอ้โหคันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือมันมีป้อมปืนด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเพื่อจะลองยิงดูนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหมันยิงได้ครับผมนะเอาไว้ป้องกันศัตรูนะครับ อู้เฟี้ยวจัดเลยว่ะ โอ้และลำนี้ก็สามารถทำการขับเคลื่อนไปด้านหน้าได้อย่างไวเหมือนกันครับผมนะเหมือนลำที่หนึ่งเลยโอ้ สวยจัดเลยครับผมนะ เฟี้ยวเลยก็คือห้องคนขับมันหมุนได้นะครับ ยิงไปเลยน้องโว้ ไอระเบิดวะน่ะเขาที เฮ้ย ลำนี้นี่เอาไว้แบบปกป้องบ้านได้ชิวๆเลยครับผมทุกคนนะ ถ้าน้องคนไหนชอบลำนี้ก็ทำการบอกให้เพิ่มซื้อลำที่2นะครับ แต่ละลำนี่ลูกเล่นไม่เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองลำถัดไปเลยละกันนะครับ ลำต่อไปทุกคนหลายคนน่าจะรอคอยลำนี้นะครับลำที่3นะนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์แบทแมนนั่นเอง ขึ้นไปเลยครับผมนะขออนุญาตพี่ลิงด้วยไอ้ลิงมันเป็นเจ้าของหรือเปล่าวะโอ้โหเปิดครับผมนี่โอ้โห ไฮเทคจัดเลย อ๋อนั่งได้คนเดียวครับผมนะสำหรับลำนี้ พอสตาร์ทเครื่องยนต์มาแล้วเนี่ยเหมือนจะมีอะไรแดงๆอยู่ตรงท้ายเลยว่ะทุกคนนะไหนดูดิมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ยังไงวะลำนี้ บินขึ้นในแนวตรงได้ครับผมนะไอ้ลิงไอ้ลิงล่วงไอ้ลิงล่วง <laughs> โอ้โหสตาร์ทเครื่องมาแล้วมันยังไม่ลงเลยอ่ะลงไปพี่จะขับแรงๆลงไปลิง เทครับผมอย่างนี้ต้องเท ดีล่วงไปเลย ใจเย็นพี่เอ้ยเรามาดูด้านในครับทุกคนนะด้านในก็จะสวยงามประมาณนี้เลยเป็นการขับเคลื่อนแบบใช้2มือนะครับเชดโด เก็บล้อแล้วก็ทำการ speed อุ้ย พี่เพิ่มว่าฮอแบทแมนนี่น่าจะไวมากเลยนะครับผมนะ สรุปมันเป็นฮอหรือมันเป็นอะไรวะเชโด ด้านหลังมีไอพ่นว่ะ ไอพ่นยิงแบบปิ้วๆเลยทุกคน มีปืนกลนะครับลำนี้ปืนกลคู่โอเค รู้สึกจะมี missile ด้วยนะครับนี่ไง ถ้าศัตรูแบบว่ายานกงยานเกาะมานี่แบบยิงได้เลยนะผมนะล็อกเป้าแน่นอนแบบนี้ โป้งเอาให้ missile โอ้ยเฟียวจอด เฮ้ย พี่ว่าไอยานแบทแมนนี่ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผมนะ แต่ก็แอบงงนิดนึงมันไปเอามาจากไหนวะทุกคน <laughs> มันไปขอซื้อต่อแบทแมนมาเรื่องไงวะ โอ้โห speed จัดจ้านจอดน้องๆคนไหนอยากได้ลำดีก็ทำการคอมเมนต์ว่าให้ซื้อลำที่3มาได้เลย
Okay.
ดูดิครับ ไม่อยากจะเชื่อนะผมว่านี่เป็นฮอนะครับ จอดจอดจอดนี่มันเครื่องบินรบชัดๆทุกคนนะ เฮ้ยแต่ดีไซน์คือแบบเท่จัดเลยนะครับเป็นรูปแบบว่าค้างคาวอะไรเงี้ยอ่ะ เอามาจอดที่เดิมครับผม ใจเย็นลูกพี่ ตอนนี้เพิ่มก็ได้ทำการรีวิวไป3ลำแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลำที่4เลย สุดยอดสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดนะผมไป ลำที่4ของเราก็จะเป็นอ้าว โดนอะไรวะ โอ้โหสงสัยลืมก้มหัวครับผมหัวเกือบหลุดเมื่อกี้ นี่ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นฮอลำที่4นะครับรู้สึกว่าจะไฮเทคมากเลยนะ ไหนขอลองเข้าไปหน่อยเด้มเป็นยังไงครับผม ขับได้คนเดียวแน่นอนนะครับเอาปีนเข้าไปแล้วว่ะเฮ้ยเข้าตรงไหนเนี่ย <laughs> แฟบหายตัวพี่ว่าแล้วไง แม่งยังไม่ได้เปิดเลยเมื่อกี้ พี่ว่าลำนี้ไม่ใช่ฮอครับผมทุกคนนะเหมือนจะเป็นโดรนนะครับแต่ว่าเป็นโดรนติดอาวุธนะอุ้ย มีปืนครับผมทุกคนนะ4กระบอกนะครับ8รู โอ้โหปืนนี้น่าจะแรงจัดเลยนะครับผมอ่ะ ตอนนี้พี่บินขึ้นแล้วนะครับเป็นพลังงานไอพ่นบริสุทธิ์มองไม่เห็นอะไรเลยขออนุญาตทำการเร่งความเร็ว โอ้ อู้มีไฟด้วยครับผมทุกคน และท่ออย่างใหญ่นะพี่บอกเลย <laughs> ดูดิ พี่รู้สึกว่าพี่เป็นเหมือนลูกฟุตบอลนะตอนเนี้ยลูกฟุตบอลลอยได้นะผมเดี๋ยวจอด แต่พี่ก็งงกับด้านในห้องคนขับนะครับก็คือมันมองเห็นได้ไงวะพอเราไปดูด้านนอกเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้โหเฟี้ยวจัดเลยว่ะ มันคือโดรนแน่นอนครับผมนะ นี่ทำการยิงถังน้ำมันศัตรูบุกแล้วก็ยิงอย่างนี้เลยน้อง โอ้แต่ว่าพี่รู้สึกว่าปืนที่พี่เล่นมาเนี่ยลำนี้น่าจะแรงสุดนะครับ โอเค ก็ถือว่าช้าปั๊บเอ้ย ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมทุกคนนะ ถึงแม้จะบินไม่ได้เร็วมากก็ถือว่าดีแหละ อ่ะลำโดรนนี่ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะ ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับแต่ก็ไม่แน่หรอกเผื่อน้องๆบางคนชอบลูกฟุตบอลเนี่ยบอลโลกกำลังมาตอนนี้ถ้าน้องคนไหนอยากได้ลำนี้ก็ให้พิมพ์ว่าซื้อลำที่4เลยนะครับ โอเคเราไปดูลำถัดไปเลยครับทุกคนนะลำถัดไปเลยเพิ่มว่าน่าจะมีน้องๆหลายคนรอคอยนะครับเอ้ยอาดามมันชนพี่ทำไมเนี่ย ลำนี้ก็คือฮอของอวตารนั่นเองนะทุกคนน้องๆดู รายละเอียดนี่จะกระถอดมาในหนังเลยนะครับแต่รู้สึกว่าฮอลำนี้เนี่ยมันจะเป็นของหนังภาคแรกนะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีปืนนะผมทุกคนแล้วก็ดูทรงเนี่ยน่าจะนั่งได้ประมาณ10คนเลยนะไปครับผม ดูซิว่าแก๊งยอดนักซิ่งจะขึ้นได้หรือเปล่าเชโดประตูปีกนก มาเลยเพื่อน โอ้โหดูดิ2ใบพัดครับผมนะ ไอ้ช้างขึ้นเปล่า ดูครับน้องช้างเราจะขึ้นไปคุมปืนหรือเปล่า อ๋อน้องช้างขึ้นไปนั่งข้างหลังว่า นี่ก็คือภายในเฮลิคอปเตอร์ของอวตารนะทุกคนนะพี่ก็นั่งคู่กับอดัมนะครับซึ่งอดัมก็ขับฮอไม่เป็นนะสงสัยอยากนั่งแบบว่าคนขับอะไรเงี้ย ไปเอาทุกคน ฮู้ เล่นไงวะทุกคนโอเค มันพับปีกได้ไหมอ่ะ โอ้โหฮอลำนี้พับปีกไม่ได้ครับผมทุกคน ดูทรงก็น่าจะมีนิวเคลียร์กับปืนกลนะครับโว้ ปืนกลยิงจากข้างๆว่ะทุกคนเฟี้ยวจอดเป็นไงเอ้า พี่ยิงอะไรระเบิดมาเมื่อกี้ มี missile จริงครับผมทุกคนนะลำนี้ก็มี missile อย่างที่พี่คิดไว้เลยยิงไปเลยน้อง โอเค missile ก็มีอย่างละฝั่งนะครับผม แต่ฮอลำนี้พี่ว่าทำความเร็วได้ไม่มากนะครับแต่ก็เอาใจวัยรุ่นอวตารไง ดูแล้วนี่เหมือนในหนังเลยนะครับทุกคนนะฮอลำนี้นี่ถอดแบบมาเป๊ะๆเลยครับผมแต่ความเร็วนี่พี่ว่าอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าน้องคนไหนเป็นสายซิ่งเนี่ยไม่น่าจะชอบลำนี้นะเฮ้ยดูดิล็อกเป้ายิงคนได้ด้วยว่าสุดยอดแต่พี่จะไม่ทำลักกันนะผม <laughs> ล็อกเป้ายิงไอ้ลิงนะครับโอเคถ้าน้องคนไหนอยากได้ฮอลำนี้ก็พิมพ์ว่าให้ซื้อลำที่5นะครับ อ่ะลำต่อไปทุกคนลำที่6นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ทำการลองขับเล่นลักกันนะ พี่เบิร์ดรู้สึกว่าลำที่6เนี่ยมันก็น่าจะเหมือนลำที่1นะครับดูจากลักษณะภายนอกแล้วเนี่ย แต่น้องสังเกตดูที่ใบพัดนะ ว่ามันจะทำการสตาร์ทยังไง มันบินขึ้นได้ด้วยเหรอวะเอ้ามันบินขึ้นได้ไงวะทุกคนใบพัดยังไม่ได้หมุนเลยอะเฮ้ย ระบบใหม่บอนี่ อย่าบอกนะว่ามีไอพ่นด้านข้างอ๋อเนี่ยทุกคนมันมีไอพ่นด้านตรงปล่องข้างล่างครับผมนะ เพื่อเป็นการทดสอบทุกคนหักปีกไปด้านหน้าเลยกางใบพัดออกมาไอ้น้องกางใบพัดออกมา
Nope.
อ๋อไม่กางอะไรวะ <laughs> มันบินแบบไม่กางได้ด้วยวะทุกคนโอ้โห แต่ภายในห้องนักบินเนี่ยเหมือนกับลำที่1เลยทุกคนนะแต่ที่พีคเลยก็คือใบพัดมันไม่กางนะครับสงสัยเป็นอีกระบบหนึ่งอะไรอย่างงี้ แล้วมันจะติดใบพัดมาเพื่ออะไรวะสงสัยเป็นใบพัดสำรองนะผมนะกรณีฉุกเฉินลงจอดไม่ได้เนี่ยอาจจะใช้ใบพัดแทนอะไรอย่างเงี้ยเปล่า มีเหตุผลครับผมจอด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  อ่ะเฮือโอเค จอดได้สวยหน่อยน้อง ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาทุกคนถ้าน้องอยากได้ฮอลำไหนเนี่ยก็พิมพ์มาแลเดี๋ยวพี่ต่อไปเดี๋ยวพี่จัดให้แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้มาที่ก่อนละกันฝากน้องช่วยกันกด Subscribe ไลค์แชร์ช่วยเพิ่มด้วยแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดจากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ